สวัสดีค่ะพี่น้อง พี่น้องมามามากินข้าวนำกัน พี่น้องข่อยซุปเป็นเห็ดอันเห็ดตีนแกะพี่น้องเห็นบ่นี่เห็ดตีนแกะนะจ๊ะเห็ดตีนแกะเรียกว่าเห็ดหนังไก่ข่อยซุปซุปนั่นล่ะซุปให้เบิ่งนั่นล่ะวันนี้ก็สิกินให้เบิ่งบัดนี้ <laughs> ขาดบ่ได้ข้าวเหนียวกินข้าวก่อนพี่น้องวันนี้กินข้าวก่อนกินแต่ในดอกหลายมื้อแล้ว พี่น้องก่อนสิกินเนาะก็ขอบคุณทุกผู้ทุกคนเด้อพี่น้องสำหรับคำอวยพรให้พี่ทหาร แล้วดีใจยิ้มปุยปุยพี่น้อง <laughs> ขอบคุณหลายๆเด้ออ่าพรที่ว่าได้รับเนาะพี่ทหารได้รับก็ให้กลับคืนหาพี่น้องหมื่นเท่าพันเท่าเด้อพี่น้องให้ร่ำๆรวยๆสุขภาพแข็งแรง ปังๆเด้อคลิป ปังๆคนฮักคนแพงคำที่ว่าคนฮักคนแพงมากหลายข่อย <laughs> เอ่อขอให้พรนั้นเข้ามาหาพี่หาน้องเด้อพี่น้องเอ้ยแล้วก็ขอบคุณทุกกดติดตาม ทุกกำลังใจทุกเม่นพี่น้อง ต่อไปยิ้มไป <laughs> กำลังใจมีให้กัน ขอบคุณที่ติชม ขอบคุณที่รับชม <laughs> สรุปแล้ว ขอบคุณ <laughs> ที่เข้ามาพี่น้อง <laughs> วันนี้กินได้เนาะพี่น้องเนาะกินได้มาเด้อพี่น้องมากินนำกันสาธุให้หมู่เจ้าได้นี่ <laughs> มามามากินนำกัน กินเห็นบ่พี่น้อง เห็นข่อยบ่เฮ้ยเจ้าเห็นพวกเจ้าเห็นแต่บอกพริกน้อยข่อยข่อยได้บอกพริกน้อยมามาเด้อบัดนี้มาเด้อมากินนำกัน กินข้าวบ่พี่น้องเป็นจังได <laughs> รสชาติกินข้าว <laughs> มาเด้อบ่หลายยายห้างพี่น้อง กินก่อนคลิปวิดีโอจะไปไกล <laughs> เอาอ่ำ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 มาเด้อสุผู้สุคนเอิ้นสุคนเอิ้นไผแน่ <laughs> แซ่บแซ่บพี่น้องผักนี่นี่ขาดบ่ได้คือผักผักชีลาวข่อยย่างมักเลยชีลาวนั่นเห็นบ่เอาขอใส่คำหนึ่งข่อยเจ้าหาผักเลยรู้สึกรู้สึกเป็นเขินๆกินข้าวก้นเบิ่ง <laughs> อืมทำท่าอายเนาะมันยายแปดไผสิว่าบักแตงไงพี่น้องปาดแล้วไม่ได้น้อยข้าวเหนียวถ้าเขากินเนี่ยมันสิจุกเร็วต้องกินได้ดอกพี่น้องถ้าไม่อยากให้จุกหืมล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 ืมหยังเอาคำใหญ่โพดมันสิอิ่มพี่น้องเบิ่งหอมหอมสดแดดส่องบ่พี่น้องแดดข้างหลังส่องบ่ หวานหวานหอม อ่ำอ่ำ ใส่ปลา ข้าวเหนียวเก่าพี่น้องว่าเป็นข้าวเหนียวใหม่ ทางบ้านเกี่ยวข้าวแล้วล่ะ แต่ข่อยไม่ได้กินข้าวใหม่ <laughs> กินข้าวเก่ากันถ้าเขาเปิดจะไปซื้ออยู่ พี่น้องมันข่อยได้บอกพี่กับหยวกหน่อยมั้ง อืม เบิ่งนี่พี่หยวกหน่อย มาจากสเปนมาพี่น้อง ข่อยไปพ่อข่อยว่าปาติโท ข่อยอ่านเบิ่งเนาะ ข่อยว่าของฝรั่งเศสใหญ่แล้วของสเปนใหญ่เขาคักก็ฝรั่งเศส ข่อยก็แล่นใส่เลยพี่น้องเห็นของใหญ่บ่ได้ข่อย เบิ่งข่อยสิกัดให้เบิ่ง พวกเจ้าว่า สิเข้าปากลมบ่ อืม อืม อย่างหวานเลยของสเปน คนกินเนาะพี่น้องเนาะใหญ่ปานใดก็เข้าปากลม ว่าแต่เป็นของกิน <laughs> กัดได้เสยวะ <laughs> หืม ใหญ่พิลึกพิลือ เอามาขายอ่างข่อยซะแล้วใหญ่ๆจังสิข่อยมักเนาะ เอาคนไปใส่เบิดไปสิใส่ไปเอาก็ได้ เสียผากำมาเนาะพี่น้อง เสียผากำมาไปหนาว เสียผากำมา ต่วยเลยเนาะพี่น้องบ้านเฮาเนาะ ยากหยังซักก็ได้ตัว หืม พี่น้องข่อยเห็นบ้านเฮามีกระเดาแล้วบ่หืม ผักกะนี้เป็นผักกาดอ่ะสีม่วงพี่น้องนี่ ขมขมขม ข่อยอยากผักกระเดาอยากมาลิ้นฟ้าข่อยเลยซื้ออันนี้มาแทน นี่คุยกินกับอ่ะ ซุปเห็ดเข้ากันค่ะพี่น้อง ผู้ใดอยู่ทางอ่ะผู้ใดมักขมเด้ออยู่ทางยุโรปไปซื้อมาเบิ่งเด้อพี่น้อง ผู้ใดเคยกินขมดีเป็นตะนาย อืม พวกเจ้าเบิ่งสีก็รู้ จะสีสวยสวย ขมอำลำ ข่อยมาแทนน่ะ ผักสะเดา กินกับลาบกระแซ่พี่น้อง เห็นบ่ ข่อยเริ่มกินผักกับซุปเห็ดแล้วบัดนี้ กำลังสิเมียนตู้ปลาพี่น้อง ทหารจะเมียนตู้ปลา ก่อนเลยบอกว่าข่อยกินข้าวซะก่อน น้องพี่น้อง อืม อืม ก็จะเบิ่งความใหญ่ ว่าจะอ่อนอย่างเดียวทั้งใหญ่ทั้งกรอบ ความใหญ่ข่อยแลนต่ำเลยนี่ มันนี่ หวานพร้อมพี่น้องโอ้ยมาเด้อผู้ใดสิเอาผู้ใดสิเอาของใหญ่นำกัน แซ่บแซ่บแซ่บ แต่ก็ข้าตะเว้า เห็นกล่องว่าได้เว้าล้วน มันเข้าเส้นเลือดแล้วพี่น้อง ไอเนี่ยแต่กินข้าวเบิ่งคลิปหมู่เจ้าล่ะ ทั้งกินทั้งเบิ่งบ่ได้เว้า บัดเดี๋ยวเจ้าของมานั่งกินใส่คลิปเว้าได้บัดนี้ แซ่บอีหลี โอ้ย ข่อยอยากอ้างของใหญ่พี่น้อง อยากอ้างนำแน่ อืม กินฮอดหมู่แล้วอะ ก็แม่นว่าไปได้ออกไปได้ข่อยไปฝากแล้วซุปเห็ดนี่ หมู่เพิ่นมัก เนี่ยไปบ่ได้ จ้ะ ก็จะอ้อนสะอ่อนหมู่เพิ่นกินข้าวผักหลายๆ คนมาไล่แตกนำ กล้องแม่เป็นสะท้อนเนาะแสงข้างหลัง เนี่ยขมอำลำดีขนาด หมูรุ่นขาวก็มีเอาดีป่ะหมูรุ่นขาวรุ่นสีขาว เห็นสูบเห็ดข่อยบ่ แต่ว่ากระทายเห็นแล้วล่ะพี่น้อง มาเด้อมาเด้ออ้ำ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  แซ่บแซ่บพี่น้อง บอกข่อยในเรื่องมันโดนไปไหนละ อืม จังสั่นบ่ ข้าวเดียว แป๊บเดียวเวลาเฮามานั่งเนาะ นั่งกินเนาะพี่น้องท่านได้เคิงท้องอยู่ข่อย ไปแล้วเก้านาทีแล้ว ต่อไปพี่น้อง เกรงใจหมู่เบิ่ง หานั่งเบิ่งแม่เย็นนี่กินข้าวมาสิว่า เห็ดบ่มีให้เก็บ ออกไปบ่ได้พี่น้อง สุกแล้วไม่กินให้เบิ่ง ทั้งตะอ่อนของใหญ่ เดี๋ยวของใหญ่มาให้พี่น้องเบิ่ง คำนี้ ก็สิได้อำลาพาจาก ก็สินั่งโซยต่อ เวลาข่อยกินนี่เป็นชั่วโมงเด้อพี่น้อง กินอีหลีนี่เป็นชั่วโมงพี่น้อง กินอยู่นั่นแหละ คันบ่กินก็บ่กินเลย เฮ็ดกับข้าว ให้ลูกเรียบร้อย เจ้าของมานั่งกิน แบบบ่ลุกเลยอ่ะ ข้าวติดมือหน่อยหนึ่งคือบ่ได้เล่นขี้ตม บัดนี้ก็สิได้อำลาพาจากเด้อพี่น้องขอบคุณหลายๆที่เข้ามาเบิ่งเด้ออย่าลืมไปซื้อกินเด้อพี่น้อง ผักกาดขาวเอาดีว่ะสีม่วงขมอำลำดีดีนี่ ขมอำลำกินกับลาบกับก้อยกับป่นกับแจ่วแซ่บแล้วก็อย่าลืมไปซื้อของใหญ่เด้อพี่น้องเด้อ พอของใหญ่แล่นตำหล่นนี่เบิ่งนี่ ข่อยแล่นตำเลยเพราะว่าหยังมันกรอบมันหวาน เขาว่ามาจากสเปนพี่น้องแม่ของแม่นข่อยว่าฝรั่งเศสใหญ่แล้วสเปนใหญ่กว่าฝรั่งเศสว่ะเดี๋ยวต้อง ต้องไปเที่ยวสเปนเลยพอว่าหาของไง บาดนี้สิแดมลาพาจากขอบคุณทุกคนเด้อพี่น้องเด้อกราบงามๆขอบคุณที่มาติดตามขอบคุณแล้วขอบคุณอีกบ๊ายบายจุ๊บๆวิดีมีแฮงทุกผู้ทุกคนบ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บจุ๊บพี่น้องใช่ล่ะของปิดข่อยอยู่นี่